ดีค่ะ นี่ค่ะมาเจอ เห็ดสวยๆค่ะนี่ค่ะ เป็นเห็ดสายเนาะ ดอกยังเป็น ยังเป็นลูกหลักเล็กๆอยู่เลยค่ะ ก็ต้องค่อยๆเก็บหน่อยมองหาหน่อยว่าอยู่ตรงไหนเลย นี่ค่ะ เอามาให้เพื่อนๆดูว่าเก็บเห็ดอยู่ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ลูกหลักสวยอยู่ ก็ถ้าเป็นลูกหลักแบบนี้ก็จะหายากหน่อยเนาะ จะไม่ค่อยมีเห็ดบาน เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดใหม่เนาะ ก็จะต้องค่อยๆหา ค่อยๆไปเนี่ยค่ะ ดอกสวยค่ะ นี่ค่ะ บางกลุ่มก็จะบางกลุ่มก็จะเยอะหน่อยเนาะ บางกลุ่มก็จะมีแค่สองดอกสามดอก บางกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย แต่กลุ่มนี้พอได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอได้ค่ะ นี่ค่ะ ยุพินให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยุพินหาต่อก่อน หาลูกหลักก่อนนะว่าเขาจะไปทางไหน <laughs> สวัสดีค่ะ เก็บต่อเก็บต่อ